นี่เราจะมาเล่น Blox Fruits EP 3กัน เพราะว่าวันนี้เราจะตีบอสได้ฝีมือของผมเอง เพราะว่าผมสามารถตีบอสได้ในเมื่อผมไม่ตาย จริงๆบางครั้งก็ตายครั้งหนึ่งบางครั้งก็ไม่ตายเลย เราไม่รู้จะได้ชอยเด่นหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูฝีมือการยิงกัน โอ้ย โอ้ย วายไม่โดนอุ้ย เกือบโดนเรา เมื่อกี้มันโดนเรา จุ๊บเหม่งมีอะไรจุ๊บเหม่งมีอะไรแต่วันนี้ผมคือจุ๊บเหม่ง จุ๊บเหม่งมีอะไรจุ๊บเหม่งมีอะไรสวัสดีครับผมคือจุ๊บเหม่งเอ้ย จุ๊บเหม่งมีอะไรจุ๊บเหม่งมีอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย เมื่อวานไอ้ยาย เมื่อวานอะ เนี่ยผมอาจจะตายครั้งหนึ่งแต่ผมไม่เป็นไร ผมตายไปครั้งหนึ่งแต่ผม นี่มันมาหา ไม่โดน skill จะตายเอา เนี่ยนี่คือการสู้บอสในเวลาอีก2 นาที เดี๋ยวไปตัดตรงที่เราเลเวล450ถ้าผมเลเวล500ถ้ามันไปสุ่มผลนั่นหมายความว่าผมจะปิดคลิปแล้วเดี๋ยวค่ะตัดไปตรงเลเวล450ตอนนี้เราเลเวล460แล้วแต่ความจริงเรา450แต่ผมจะเพิ่มเลเวลให้มันตีไม่เข้า ถ้าผมเลเวลประมาณสัก เลเวล500อ่ะผมจะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งโอเคไหมทุกคน วันนี้ผมขอแค่นี้ได้ไหมว่าเพราะว่า จะชาร์จแบตเพราะว่าแบตมันใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวไปก่อนที่จะปิดคลิปเราจะมาสุ่มผลกันว่าจะได้ผลปีศาจอะไรมาดูกันนะมา นี่กอลิงผมว้ามาได้ ไม่ได้เป็น EP 3 เพราะว่า แบตมันจะหมดแล้วแต่ว่า ได้เลเวลแค่นี้เดี๋ยวกลัวแบตมันจะหมดไว diamond fruit เหรอ ไม่ diamond นะผล diamond แต่ว่ายังดีอยู่แต่ก็ไม่ได้ดีอะไรมากหรอกเก็บไว้ดีกว่า ฮะ มีผล diamond จะทิ้งดีกว่าเพราะว่า เนี่ยคือผลดีแล้วก็ ไปเกาะเดิม ไม่ต้องไปดีกว่า ทุกคนเดี๋ยวปิดคลิปเลยนะทุกคน ปิดเลยนะคน